เมรีฟาร์มสวัสดีจ้าเมรีฟาร์มสวัสดีจ้าสวัสดีคุณพ่อคุณแม่สวัสดี เอฟ ซี เมรีทุกท่านเลยนะคะที่กำลังเข้ามารับชมเมรีฟาร์มนะตอนนี้นะลูกค้านะ ยกชุดสิบห้าตัวตัวเมียเก้าตัวตัวผู้หกตัวจ้าชุดนี้นะคะตัวเมียเน้นๆตัวเมียเน้นๆสวยๆเลยจ้าคุณแม่ ใครไม่ทันชุดนี้ถือว่าพลาดใครไม่ทันชุดนี้ถือว่าพลาดแม่จ๋าเล็กใหญ่ค้ากันไปแต่ส่วนใหญ่ตัวใหญ่จะเยอะกว่าตัวเล็กตัวเล็กมีแค่ไม่กี่ตัวเองค่ะคุณแม่ ถึงน้องจะเล็กก็เล็กพริกขี้หนูนะสวยๆเลยนะคะรูปผสมเลยนะ ตัวเมียทั้งหมดเก้าตัวจ้ะคุณแม่จ๋าตัวเมียทั้งหมดเก้าตัวตัวผู้หกตัวทั้งหมดยกชุดสิบห้าตัวจ้ะ สวยๆแบบนี้เลยจ้ะคุณแม่สวยๆเน้นๆแบบนี้เลยนะคะใครสนใจนะคะลูกผสมบามันมีลูกผสมจาโรเร่มี ไทยกลางไทยผ่าเรามีจ้ะ ชุดนี้ใครได้ไปถือว่าคุ้มนะชุดนี้ใครได้ไปถือว่าคุ้มงามๆเลยจ้ะคุณแม่จ๋าเฉลี่ยราคานะคะเฉลี่ยราคาต่อตัวแต่ต้องยกชุดถึงจะได้ราคานี้นะคะเป็นราคาเฉลี่ยต่อตัวจ้ะคุณแม่จ๋า ตัวละ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทตัวละ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทส่งฟรีระยะทางหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลแม่ค้าส่งให้ฟรีระยะทางหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลใครโทรก่อนได้ก่อนใครโทรช้าหมดสิทธิ์ชุดนี้มีแค่นี้นะคะ ชุดนี้ราคานี้สวยขนาดนี้มีแค่นี้เท่านั้นนะลูกค้านะ ใครโทรช้าใครโทรช้าหมดสิทธิ์จ้า ตัวเล็กตัวใหญ่ค้ากันไปเลยจ้าคุณแม่จ๋า ลูกผสมชาโรเล่มีนะคะไทยพาเราไทยกลางนะคะมีนะคะลูกค้านะแองกัสชาโรเล่มีจ้ะชุดนี้มีครบหมดทุกอย่างนะคะครบจบในชุดเดียวเลยค่ะซื้อไปปล่อยในสวนยางสวน สวนยางนะคะสวนปาล์มนะคะเอาไปปล่อยทุ่งเล็มหญ้าได้สบายหรือจะขังคอกไว้เหมือนเมรีก็ได้นะคะขังคอกเอาหญ้าให้กินนะคะ ปีใหม่มาก็ขายนะคะได้ตัวละสองหมื่นกว่าสองหมื่นนะคะลูกค้าจ๋ากำไรเห็นเห็นเฉลี่ยราคาต่อตัวตัวละ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทส่งฟรีระยะทางหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลแม่ค้าอยู่อำเภอตะการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีจ้า ของดีๆถูกๆฉายรอบเดียวจบนะคะใครโทรก่อนได้ก่อนใครโทรช้าหมดสิทธิ์เลยนะ ของดีๆสวยๆฉายรอบเดียวจบนะคะใครช้าหมดสิทธิ์เลยนะคะมีแองกัสให้หนึ่งตัวนะคะแข้งขาใหญ่รำบึกนะคะ ชุดนี้อายุตั้งแต่สามเดือนไปจนถึงหกเดือนสามเดือนถึงหกเดือนนะคะลูกค้าจ๋า สวยๆงามๆเลยนะ นี่เลยลูกค้าจ๋าสิบห้าตัวนะคะใครโทรก่อนได้ก่อนใครโทรช้าหมดสิทธิ์นะคะศูนย์ แปด สาม สอง หก เก้า ศูนย์ หนึ่ง หก เก้า ศูนย์ แปด สาม สอง หก เก้า ศูนย์ หนึ่ง หก เก้า สายด่วนสายตรงหาเมรีได้เลยนะคะลูกค้า ขายจริงส่งจริงเก็บเงินปลายทางเก็บเงินหน้าบ้านลูกค้าไม่ต้องโอนเงินมัดจำแม้แต่บาทเดียวสั่งวันตอนเย็นถึงสั่งตอนนี้ตอนเย็นถึงถ้าอยู่ไม่ไกลตอนเย็นถึงเลยค่ะคุณแม่จ๋า ถ้าอยู่ในระยะทางหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลวัดจากหน้าบ้านแม่ค้าแม่ค้าส่งให้ฟรีค่าขนส่งไม่มีเสียจ่ายแต่ค่าวัวแค่นั้นนะลูกค้านะไม่ต้องโอนเงินมัดจำแม้แต่บาทเดียวแต่ถ้าลูกค้าอยู่ไกลเกินหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลอย่างเช่นสองร้อย สามร้อย สี่ร้อยกิโลของเขตภาคอีสานแม่ค้าคิดค่าขนส่งกิโลละแปดบาทวัดจากหน้าบ้านแม่ค้าแต่ถ้าอยากคิดค่าขนส่งเลยจากค่าเอ่อเลยจากการส่งฟรีของแม่ค้านะคะหนึ่งร้อยห้าสิบกิโล แม่ค้าคิดค่าขนส่งกิโลละยี่สิบห้าบาทลูกค้าเลือกได้เลยว่าชอบราคาไหนเลือกได้เลยนะลูกค้านะไม่ว่ากันนะคะแม่ค้าเฉลี่ยให้แล้วตัวนี้ก็ตัวเมียสวยๆลูกค้า นะ ตัวนี้ตัวผู้แดงๆสวยๆเลยจ้ะ สำหรับวันนี้เมรีขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าเจอกันใหม่ไรหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า